ไปแล้ว เสียงไม่ออก
รักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชายไม่ไปขอจองได้ไหมให้เป็นประกายบอกให้เธอสบายขอจองได้ไหมให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้าย
ตอนนี้เป็นพี่น้องแต่โทษทีครับแต่พี่ไม่มีน้อง
อย่ากังวลไม่อันตราย
ใครก็ส่งสัญญาณผ่านมาบอกกับเธอว่ามีใจ
รู้ว่า edit ร้องเก่งนะฮะ
มันอาชีพคือเดี๋ยวคู่บุญ คู่บุญเรียกว่าคู่บุญ
Cause I'm cool ประเทศที่ได้จะทำตรงใจของพี่เจ เจง Ferrari Lamborghini Bugatti Maserati
สบายสบายสว่างวับมาแต่ไกลนี่ดาววิทยาลัยจะทำอะไรหัวใจฉันว่า
หรือว่าแยก verse
ครับเหมือนกับ
verse ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหม
hook มันก็อาจจะพอดีแล้วเลยแต่
แยก verse
พอดนตรีมันน้อยๆแล้วมันชัดไปหน่อย
จะขัดให้เป็นประกายและบอกให้
เทียบกับก่อนหน้านี้
ครับ
อันใหม่
ลองฟังกับเพลงได้ไหม
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ส่งผล
หายไปเยอะเหมือนกัน
ส่งผล
ครับ
ปักปักปัก
เบสจำผิดไปแล้วใช่ไหม
อันนี้กู
ครับ
ด้วยเหรอ
ไม่ครับ อันนี้ผมไม่
อันนี้แบบนี้ได้ไหม
ได้ครับ
เพราะอันนี้
เข้าใจว่ามันต้อง
มันมี ghost แล้วกูเกตแล้วหาย
ครับ
ผมว่ามันดังไปพี่
เฮ้ย มีแล้วเท่สัตว์
มันดังไปแล้วพี่
นี่มึงดู
มันลอยขึ้นมาเลยนะ
โอ้โห
อันนี้ ที่จริงแล้วว่าโค้ด snare ที่พี่ลุงทำมารอบเนี้ยมันดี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 แล้วเหรอครับ
กูชอบตั้งแต่แรกแล้วไอสัตว์มึงอะไร
อันแรกยังพี่ โยกได้มันก็จบ
จริง ๆ มันคืออะไรรู้ป่ะไม่ได้อยู่ที่ snare ละ
hat
ใช่
คืออย่าง demo มันจะค่อนข้างประมาณนี้นะแต่นี่มึงตีแบบ
ใช่
อย่างเงี้ยมันจะแบบ
ลองไหมพี่
ลองทำอะไร
เลเวลไงพี่ลุงบอกพี่ลุง
ทำทุกตัว
จริงๆมันก็ดังมากแล้วนะแฮะไม่รู้แต่กู
แต่ก็
สังเกตแล้วแหละว่ามันน่าจะขาดแค่ตรงนั้นแหละ
ก็ hat แซมบางก็ hat แซมบางก็ hat แซมบาง
ใช้กล้องคอมดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิอัดมาแล้วมึงนี่แม่ง มาหมดนะ เอาอีกไหมอ่ะ
เอาตอนนี้
เท่านี้ก่อนก็ได้พี่
ลองฟังกับเพลงผมจินตนาการไม่ถูก เอานะพี่
จริงดีนะ
ไม่ความทอน
ว่าดีกว่าดิ
จริงกว่า
เออ
ไม่อยากเป็นได้แค่ชาย
พี่รู้เขานะ
เอาแน่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไหม
ประมาณนี้แล้วเบาเบาแยกย้าย
เบาไปฟัง
ผมว่าประมาณนี้น่าจะเกิน 80-90% แล้วครับ ผมเข้าไปดูรายละเอียด
ซุปเปอร์คาร์แคร์
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่มา fitting เสื้อผ้าหน้าผมลุคใหม่ของ Tattoo Colour Single Super Car Care นะครับผมแล้วก็เราอยู่ที่ Small Room
อยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงไม่มีข่าว
อันนี้สังเกตว่าเคราที่ผมเลี้ยงมานานนั้นได้ถูกหายไปเพราะว่าเมื่อกี้ลงไปตัดผมนะฮะช่างเขาถามว่าจะเล็มเคราไหมเราก็บอกว่าเล็มครับพี่รบกวนหน่อยครับเขาก็เอาปัตเตอร์เลียนมาเนาะแล้วเขาก็ปืดเลย แถวบ้านไม่เรียกเล็ม แถวบ้านเรียกไถ
คือคลีนมาก
สดใสสไตล์วัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นอเมริกันนะฮะ
แล้วชุดพี่ตรงนี้เป็นไงคะ
อันนี้ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวไปดูชุดพี่จำนะฮะเกาหลีสุดๆนะฮะ โบกอมโบกอม <laughs> ตอนนี้เป็นสไตลิสต์ของเรานะฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อชื่อเจเจครับ
ชื่อออย
นี่เป็นทีมงานจากยับนะฮะก็คือส่วนใหญ่จะทำให้ยับทำมิลลิทำอะไรพวกนี้นะฮะก็ได้อยู่นะนี่เรามียับยูยี
เริ่มเลยเพียงพอนะ
ทำไมพี่ตรงเสร็จเร็วจังเลยคะ
เขาคงหามุมถ่ายกูไม่ได้อะอ้วนรีบถ่ายให้จบ
เฮ้ยมืออาชีพ
มืออาชีพอะไรครับ <laughs> ถึงคิวคุณ ruzzy แล้วนะฮะกับทรงผมสุดตาซาซาสของเขานะฮะ
ลองไหมพี่
ตาส
โอเคครับ
เจดโด เรียบร้อยเดี๋ยวมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลย คนนี้เป็นตำนานเพราะพี่รัฐเขาไม่ชอบถ่ายรูปเวลายิ่งโดนบิวยิ่งถ่ายนานบอกพี่รัฐยิ้มหน่อยพี่รัฐยิ้มหน่อยเขายิ้ม
กูว่านานแน่
สู้รัฐเอาหน่อยเฮ้ย เราไปดีกว่าครับจะไปจะนานนะฮะ
พี่ตรงคะเมื่อกี้เราถ่ายอะไรไปแล้วบ้างคะ
เมื่อกี้นะฮะเราถ่ายเซตที่ 1 ก็เรียกว่าเซตสีน้ำเงินนะฮะก็คือจัดไฟสีน้ำเงิน แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซตที่ 2 ก็เปลี่ยนชุดอีกเซตหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมีไฟกี่สี
มีไฟ2สี
โอเค
สีน้ำเงินกับสีแดง
เขาพูดว่ามีสีน้ำเงินก็นึกว่าแบบทุกสี
You have a blue and red color, right?
อันนี้ Can you speak Thai?
เดี๋ยวคนนั้นเขาเป็นใครคะนั่นน่ะ
คุณสัมภาษณ์ดิ
ไม่ผมไม่อยากคุยกับเขาคุณคุยเขาดีกว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขา
Hey bro, what's up?
มาในเช้า make up come cover แล้วก็
อันนี้คือเป็นพี่ดิม
this
Tattoo Colour
พี่เวย์ไทเทพี่เวย์ไทเท
อันนี้พี่เวหรือว่าคนมา
photographer ก็เมาอยู่ด้วยเหมือนกัน ก็ photographer กับ staff ก็ทุกงานก็ทำงานกันดีครับ
พอแล้ว
proud
คุณดิมร้อนไหมวันนี้จะเป็นชุดขนเป็ดใช่ไหม
เอ้ยผมใช่มันก็มีอากาศที่ hot weather ใช่
คุยเราการแค่นี้
อันนี้เป็นแว่นวิเศษนะ
เจอ
ถ้าเกิดสวมปั๊บจะเป็นพี่เวถ้าเกิดถอดออกปั๊บ
ร้อนครับช่วงนี้ก็อากาศมันก็แต่ผมก็จริง
ถอดใส่ปั๊บ
ๆ มันก็
ถอดปั๊บ
hot ก็ก็สุดยอดก็คืออากาศมันก็เย็นเลยโอ้คิดถึงนานาจังเลยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรครับ
เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนลุคกันมาใหม่ให้เป็นดูวัยรุ่นวัยรุ่นกันนิดนึงนะตกใจตัวเองในห้องน้ำเหมือนกัน
ครับ
พี่วันนี้เป็นยังไงเล่าถึงชุดวันนี้ให้ฟังหน่อยของพี่
ชุดนี้ก็เป็นคอนเซปต์แบบแหวนเนี่ยเอาแหวนเอาสร้อยอะไรมาใส่ซึ่งปกติเป็นคนไม่ได้ใส่แบบนี้ครับแต่ว่ายีนก็จะเป็นยีนกับ craft ใช้มือปักเองแยกไปมีถุงน่องมีถุงน่องบางๆอะไรเงี้ยอยากใส่มานานแล้วถุงน่องดอก
เซ็กซี่เซ็กซี่ ไม่ธีมของคุณดีมกับของผมมาเหมือนกันคือเป็นฮิปฮอป90ฮิปฮอป90 80แล้วของคุณรัฐเป็นธีมอะไรวะคุณรัฐกับคุณจั๊มจะเหมือนกันก็คุมโทนสีเดียวกันก็คือเป็นสีส้มสีเขียว
ก็คือจะไม่ได้จัดไม่ได้ street จัดจ้านแบบนั้นเป็นแบบ street ที่
ใช่
soft ลงมาหน่อยวินเทจหน่อยจะไม่ได้จัดแบบนี้สองคน
ใช่วินเทจ ใช่แล้วส่วนผมนี่ทำมาเมื่อไหร่ฮะ
ทำเมื่อวานครับผม
อันนี้ตั้งใจให้เป็นสีอะไร
ตั้งใจเป็นสีเทา
แล้วตอนนี้เป็นสีอะไร
เป็นเทาผสมทอง
เพราะว่า
ทำผิด แต่ก็พอเอามาปุ๊บสระผมอ่ะขี้เกียจด้วยแหละแล้วก็คิดซะว่าถือว่าเป็นแบบงานแบบว่าไม่ได้ perfect มากงานแบบศิลปะมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ไปซะหมด
ก็เป็นข้ออ้างของคนขี้เกียจ
เนี่ย
แต่ว่ามันก็โอเค
โอ๊ย มาจากไหนเนี่ย
จำไม่ไหนวะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้
คุณจำพูดถึงชุดของตัวเองหน่อยวันนี้
ฮะ
ชอบไหม
ก็ดูแบบโค้งๆดี
นี่ถ้านั่งถ้ากล้องถ่ายกว้างจะเห็นว่าเนี่ยคุณจำกับคุณรัฐเนี่ยเขาแบบธีมเดียวกันใช่ไหม
ก็จะ
ทรงเดียวกันของผมกับคุณดิมก็ทรง
เออ
เดียวกัน
So we are the same team
<laughs> กูเบื่อ
same
ชุด
ผมมองไกลผมมองไกลผมนึกว่า The Toy
อ๋อ
อืม
เหมือนไหมเหมือนไหมเออค่ะนี่ก็นี่ทอยเหมือนกัน
ทอยอะไร
ทอยหัวหมง
ทงหัวมอย ไอ้กูมาจอม
ไม่ต้องมา
ขอโทษ
เอ๊ะยังไงวะ
เดี๋ยวไอ้ ชุดต่อไปของมึงเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนสีเฉยใช่ทรงก็คล้ายๆนี้แหละ
โทนสีแล้วก็ทรงไม่ได้ต่างกันมาก
แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ถ่ายอ่ะเราจะเปลี่ยนไฟข้างหลังจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง
เพราะว่าอะไร
เปลี่ยนมูดของภาพของคุณดิมชุด
อีกชุดหนึ่งเป็นยังไงคะ
อีกชุดหนึ่ง เป็นสีนะ
แจ็คเก็ตประหลาดอะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรผมลองใส่แล้วหนึ่งครั้งก็
ผมเห็นละ
มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
ประหลาดกว่าชุดแรกอีกเหรอ
ประหลาดโอ๊ยไอชุดแรกมันจะเป็นเหมือนว่าเป็น street ทั่วไป
อ่า
แต่ชุดที่สองเนี่ยเป็นชุดแบบเหมือนกับขายดีไซน์ก็คือใส่อยู่บ้านแม่งง
หมดไปแล้ว1วันนะฮะวันนี้ fitting เสื้อผ้าเรียบร้อยสำหรับ SuperCarCare
หน้าเหมือนลูกมึงจริง พอมึงโกนหนวดโกนเขาแล้วหน้าเหมือนลูกมึงมากเลยนะ
โอเค ก็สนุกสนานตามท้องเรื่องนะฮะคุณรัฐก็เก่งๆนิดหน่อยนี่วันนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มีการพัฒนาเกิดขึ้น
ครับผมขอบคุณมากครับที่ชมครับ
อ๋อถ่ายรูปใช่ไหมเรื่องการถ่ายรูปใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ครับ ใช่ใช่ใช่ โอเคเพราะว่าไม่มีคนแซวว่าคุณรัฐยิ้มเห็นฟันหน่อยอะไรก็ไม่มีละ
ไม่มีพวกเราอยู่แหละกูก็ไปนอนเพราะกูแฮงอยู่
ตามคนเลย คุณจ้ามีอะไรจะฝากถึง SuperCarCare ไหม
อยากบอกทุกคนที่ยังไม่ได้ฟังว่าเพลงนี้มันโคตรดีจริงๆเออนั่นแหละ
ไปดูไอ้สัตว์ SuperCarCare แทททูคัลเลอร์ครับฝาก MV ด้วยครับคุณรัฐ
ดูเอาดูอะไรเขา
อยู่ดีก็ดุอีก ฝากทุกคนไปดูนะครับ
นี่พูดสุภาพอย่างนี้ไอ้
เรื่องนี้ดิ คุณสามารถ
เอ้ย
ตามช่องทางต่างๆใช่ไหมครับในของเพจ Small Room ใน
ในสตรีมมิ่ง
ช่องของ Small Room
เหมือนวันนี้ไม่ได้ค่อยได้กินไอ้เก๊กฮวยฟองใช่ไหมวันนี้
วันนี้ไม่ค่อยลื่นไม่ค่อยลื่นวันนี้ฝืดๆนะไม่สุเป็นตัวจริงที่สุภาพ
ครับผมวันนี้พี่ดิมหน้าไม่แดงด้วยครับผม
ครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ไม่กดก็แล้วแต่มึงบังคับมึงไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องจบอย่างนี้
มันเป็นสิทธิ์ของมึงมึงต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยอันนี้คือตัวจริงของมึงไอ้เมื่อกี้ไม่ใช่
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญโอเคครับผม
โอเคครับบ๊ายบาย